จากคลิปที่แล้วนะครับ บอกว่าจะกลับกรุงเทพเลย แล้วพอดีมาถึงอุทัยธานี บวกกับรถติดด้วยเมื่อวานก็เลย ขอแวะอุทัยธานีดีกว่า เพราะว่าเหลือเวลาเที่ยวอีก1วันก่อนที่จะเข้าโหมด ทำงานนะ ก็วันนี้เรามาพักอยู่ที่ S Village ก็ราคาห้องเนี่ยจะเป็นแบบนี้ มีที่จอดรถแล้วก็ห้อง 500 บาท ห้องก็โอเคนะครับ ห้องนอนก็ใหญ่แล้วก็มีห้องน้ำในตัว นี่เดี๋ยวพาไปดู ก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ คนที่อยากให้แวะอุทัย <laughs> เพราะวันนี้เราจะไปเที่ยว สวิตเซอร์แลนด์ เมืองไทย ประมาณนั้น ตะเวนไปเรื่อยๆก่อน ไปครับ พร้อมเดินทาง วันนี้ ขอฉายเดี่ยวคันหนึ่ง น้องอีก3คันไปกรุงเทพแล้ว เพราะว่าต้องทำงานวันนี้นะ ยิงยาว ไป ผมว่าอุทัยธานีนี่รถน้อยมากเลยนะ แต่เป็นเมืองที่สงบ ใช้ได้เหมือนกัน อุทัยธานีเมื่อคืนนี้ไม่ได้หนาวนะ ประมาณอุณหภูมิประมาณสัก25 26ตอนเช้านี่อุณหภูมิหน้ารถอยู่ที่26อากาศกำลังเย็นเลยวันนี้ เย็นสบาย โอ้ถึงแล้ว โอ้ยสวยสวย นี่เดี๋ยวเราแวะนี่ดีกว่าบ้านชายเขาสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย จอดนี่แล้วกัน เดี๋ยวเรากินอาหารที่นี่เลย แล้วก็ เข้าห้องน้ำเสร็จเดี๋ยวค่อยไปต่อ ระหว่างรอกับข้าว
ว่าถ่ายข้างล่างใช่ไหมแล้วค่อยตามขึ้นไปข้างบน
<laughs> หาถ่ายรูปก่อน คนไม่ค่อยมี สบายดีจังเลยสำหรับวันทำงาน อยู่ข้างบน เดี๋ยวบรรยากาศเป็นไง
ก็ได้อยู่ไม่ร้อนมากค่ะ มันยังมีเมฆ
มีเมฆเยอะวันนี้
ไม่เยอะกว่านี้
ถือว่าโชคดี ก็อากาศยังเย็นพอเย็นๆอยู่นะ
พอเย็นๆ
ก็เย็นๆนั่นแหละ ผมว่านะตามความรู้สึกผมนะตอนเนี้ย คือมาครั้งก่อนน่ะยังไม่มีคอกม้า และตอนเนี้ยผมว่านะมันน่าจะเป็นจุด เช็คอินหนึ่งของ อุทัยธานีแล้วก็ ถ้าใครจะรีบมาตอนนี้รีบมานะผมว่าอาจจะมีอะไรที่ผุดขึ้นมาอีกนะ ในวันข้างหน้าเดี๋ยวเราไปถ่ายป้าย มี อันนู้นเป็นห้องน้ำนะห้องน้ำมีห้องน้ำและฝั่งนู้นก็มีห้องน้ำ ไป
ค่ะเนี่ย
มาได้แล้ว กับข้าวเป็นจานราคาโอเคนะ อันนี้ก็
ก็ไม่แพงหรอกก็ประมาณนี้แหละ
60 บาท ในหุบเขา อย่าไปซีเรียส <laughs> โอเค ไปสถานีต่อไป หุบป่าตาด มาถึงแล้ว โอ้หุบป่าตาดมีอะไร
เป็นบิวมั้งน่าจะขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า
ขึ้นปะล่ะ
ก็ลองถามเจ้าหน้าที่ก่อนแป๊บนึง
ขอเรียกรับนะ
ไกลไหม
ไม่สูงครับเนี่ยตามบันไดขึ้นไปเลย90
ครับ
กว่าขั้น
ขอบพระคุณ
โอเค
โอเค90
ได้ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ผมเอาร่างกายมาเวลาเนี้ย
ได้ครับ
แรงเชียร์แรงใจ ทุกท่านวันนี้นะครับเข้าสู่พุทธศักราชใหม่แล้วนะครับสู่พุทธศักราชใหม่
เขียนชื่อเป็นตัวแทนเลยค่ะ ผู้ใหญ่20เด็ก10 บาท
โอ้สองคน โอเค
พลิกด้านหลังครับ สองผ่าน
เรียบร้อย
เชิญครับขอบคุณครับ
ครับ
ไฟฉายมีไหมใครจะเอาไฟฉายไหมชุดนั้นมีไฟฉายครบหรือยัง
เอาไฟฉายไหม
มืดเหรอคะ
มืดเหรอครับ
มีให้ยืมมายืมอ่ะ
มืดมืดเหรอครับ
มืดนิดหนึ่งมืดถ้ำตรงเนี้ย
อ๋อครับ
ชุดแรกกับไฟฉายมีหรือยังฝากไปให้ข้างหน้าตั้งอันได้ไหมนะ
ได้ครับได้
เดี๋ยวเผื่อเขาจะได้เด็กมีเด็กด้วยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากไว้ข้างหน้าอันหนึ่ง
ไปขอบคุณครับ
แล้วก็มาคืนตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยวคืนที่เคาน์เตอร์นะครับขอบคุณครับ
ได้ครับ เขาบอกว่าบันได 90 ขั้น มีไฟฉายให้อีก
เจ้าหน้าที่น่ารัก
เจ้าที่อะไรกิม 90 ขั้นจริงหรือเปล่า โห มืด มืด ไป มืดมืด เสียงนี่ไง นี่ไง นกพิราบ โอ้โห เราหากลุ่มนั้นไม่เจอแล้ว โอ้โห เรียบร้อย
ไม่ใช่กลุ่มนั้นนะ
เหมือนหลุดออกมาอีกที่หนึ่ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่เอาไว้ให้กลุ่มข้างหน้าใช่ไหมเขาเลยไปละ
โหแสงสวยอ่ะ หินยอกหินย้อย <laughs> หินงอก หินย้อย หินยอกหินย้อย ต้องเดินไปไหนเนี่ย
สวย
โอ้ยทำไมเขาเดินไปไกลจัง
ไม่ไปหรอกไม่เดินไป
เหนื่อยแล้วและเราก็ต้องรีบ ไปฝายกั้นน้ำต่อ อันนี้มุมถ่ายรูปสวยๆนะตรงนี้ปากถ้ำนี่ลมเย็นมาก ลมเย็นมาก เดี๋ยวเราจะเข้าถ้ำ เข้าถ้ำแบบไม่เปิดไฟ
ถ้ามันมืดเราก็จะเปิดนะ
โอ้โห โอ้โห อันนี้ไม่เห็นจริงๆปิดเลย
มืดจริงๆดูดิ
โอ้โห ทุกคน
ไม่น่าไม่ไหวกลัว
และเดี่ยวด้วย
เดี๋ยว
คนเดียวด้วยไม่มา แบบไม่มีใครเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปฝายกั้นน้ำกันต่อ ไป อีก500 เมตรจะถึงฝายกั้นน้ำปางสวรรค์ เมื่อกี้เห็นมีอะไรนะน้ำตกปางสวรรค์ด้วยนะ ถ้าใกล้ๆก็จะขี่ไปดูซะหน่อย ใช่ถึงแล้ว เอา ลงตรงนี้ ต้องถอดรองเท้าอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวขอไปดูข้างบนหน่อย โอ้ ไปลง โอ้โอ้ ไปโอ้ อุ้ยน้ำเย็น โอ้โห ค่อนข้างลื่นอยู่เหมือนกัน ต้องเดินดีๆ เหยียบดีๆนะ <laughs> ค่ะจุดถ่ายรูปมันมี2ที่นะมีตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้อีกอันหนึ่ง ไม่ต้องแย่งกัน โอเค ได้อยู่นะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำตกปางสวรรค์ อันนี้ฝายกั้นน้ำปางสวรรค์ 2.8 โลจะถึงน้ำตกปางสวรรค์ โอเคปะ เมื่อกี้บอกว่า ห่างจาก ฝายเก็บน้ำปางสวรรค์ 2.8 โลใช่ไหมแต่นี่ไม่ใช่นะ ดู Google Map ใหม่เมื่อกี้ ห่างจาก ตรงนั้น 3.6 กิโล นึกว่าจะมีแต่เรา อะไรอะ แลนเหรอ เฮ้ย เออ เฮ้ย เยอะมากตัวนี้เยอะมาก ไปแล้วไปแล้ว เข้ารูเลย ได้ยินเสียงนะไหม ตกปางสวรรค์300 เมตรก็ไกลอยู่เด้อ คนไม่ค่อยมี คนไม่ค่อยเข้ามา ถึงแล้ว เป็นน้ำตกเล็กๆเป็นน้ำตก2ชั้น ก็มีแค่นี้แหละประมาณนี้ เด็กสามารถเล่นได้ ก็เฉยๆนะเป็นน้ำตกที่แบบ ชิวๆ ตอนนี้เราจะไป อุทยานพุทธเตยนะครับ อุทยานแห่งชาติพุทธเตยจังหวัดสุพรรณบุรี ก็ไปเก็บตาประทับซะหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บอุทยานอีกที่หนึ่งอุทยานเฉลิมรัตนโกสินทร์ ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> ก็ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสองครึ่ง แล้ว ไม่รู้ว่าอุทยานจะปิดกี่โมง คาดเดาว่าน่าจะประมาณ5 โมง เลี้ยวซ้าย อุทยานพุทธเตยอีก 5-6 กิโล โอ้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  หยุดตรวจ ครับ อ๋อมาปั๊มตาอุทยานครับ
มาปั๊มตาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ได้ครับผม
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ตาอย่างเดียว
ใช่ครับ
นี่เลย
เอานกลงก่อน
กลับกรุงเทพ
ใช่ครับ
เคยขึ้นมาค้างหรือยังครับ
ยังครับ
นี่ครั้งแรกหรือเปล่า
ที่เนี่ยใช่ครับ
ครับ
ครั้งแรก ข้างใน มีอะไรมั่งครับ
ก็คือตรงเนี้ยเป็นที่ทำการ
ครับ
ก็พุเตยมีจุดแลนด์มาร์คก็มีเครื่องบินตก
อ๋อ
จุดเครื่องบินตกก็จะอยู่ข้างในนี่กับเขาสน
อืม
คนจะไปขึ้นไปกางเต็นท์ลานกางเต็นท์ที่ตะเพินขี้ ตะเพินขี้ปีนยอดเขาเทวดาที่เป็นแลนด์
อ๋อตรงนู้นที่ผ่านมา
แล้วก็มีน้ำตก
อืม
ถ้ำจะอยู่โซนนู้นหมดเลย
อ๋อ
แล้วลานกางเต็นท์จะเป็นบนยอดเขาหมดเลย
อันนั้นก็เป็นอุทยานเหมือนกัน
ใช่ครับเป็นอันนี้ที่ทำการหน่วยย่อยหน่วยย่อยจะมีหลายจุดอยู่
อ๋อ
หน่วยย่อยตรงตะเพินขี้
อืม
มีแหล่งท่องเที่ยวส่วนมากจะอยู่ตรงนู้นไงครับ
ครับ หน้าไหน
ถ้ามาก็แนะนำมากางเต็นท์มาพักมากกว่าพี่เพราะว่าขับรถไกลบางคนมาแค่สุพรรณเนี่ยยังใช้เวลา2-3 ชั่วโมงบางคนมายังลงก็มีบางที GPS มันกลับไปพุเตยล่างด้วย
โอ้
เพราะว่าทางค่อนข้าง ไกลอยู่เหมือนกันบางทีไม่ไกลหรอกกิโลนะ
ใช่ครับ
ระยะทางบางทีคนไม่ชำนาญทาง
ครับ
ไม่แห้งดี
อากาศนี่เป็นไงบ้างตอนคืน
ก็ ช่วงปีใหม่ที่แล้วเนี่ยก็ประมาณ12 13เอง
โอ้หนาวอยู่นะ
มันมีอยู่ก่อนหน้านั้นช่วงหนึ่งอ่ะมันจะเย็นกว่านี้
อืม
8-9 องศาเลย
โอ้โห
แล้วมันจะต่างกับตะเพินขี้อาจจะเย็นกว่าด้วย
โอ้
ประมาณองศา2 องศา
ตะเพินขี้
ขึ้นไปเหนือ
จากตะเพินขี้เนี่ยห่างจากที่แสดงว่าผ่านเข้ามาได้ไหม
10 กว่าองศาก็เย็นแล้วนะ
ผ่าน
28 โลมันเป็นทางลูกรังเข้าไป13 กิโล
อืม
ลูกรังเนี่ยเราก็ เกตทางแล้วก็คือรถเก๋งรถอะไรขึ้นได้หมดเลยช่วงนี้ก็ที่ผ่านมาไม่มีทะเลหมอก
ฝนมาดู
หน้านี้ทะเลหมอกจะออกช่วงประมาณหน้าฝนอย่างเงี้ย
โอเคครับนั้นไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม
ตอนนี้เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปอุทยานอีกที่หนึ่ง แต่เพลินขี้ <laughs> ขี้นี่คอควายนะไม่ใช่ขี้ของไข่ โอ้วิวสวยนะ ระหว่างทางวิวสวยดี โอ้ย ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว ปั๊มตาอุทยาน ปั๊มตาอุทยานครับ ข้างบน อันนี้ โอ้ครับ ที่ทำการนี่ไงอุทยาน ถ้ำลอด โอเค นึกว่าจะมาไม่ทันซะแล้ว อุทยานแห่งชาติละเฉลิม รัตนโกสินทร์ ประทับตาอุทยานครับ หน้าไหนครับ
14
64 อันนี้ตรงนี้มีที่เที่ยวอะไรบ้างครับ
ตรงนี้ก็เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติถ้ำพระบาทน้อยไปถ้ำพระบาทใหญ่อะค่ะ ก็เดินจากถ้ำพระบาทน้อยไปถ้ำพระบาทใหญ่2 กิโลครึ่งอะค่ะไปกลับ5 กิโลค่ะ
อ๋อ แล้วก็มีลานกางเต็นท์ด้วยใช่ไหมครับ
มีลานกางเต็นท์ด้วยค่ะ ค่าสถานที่กางเต็นท์ก็คนละ30 บาทต่อคนต่อคืน
อ๋อ โอเคครับขอบคุณมากครับครับ เฮ้ ได้แล้ว เราจะไปไหนต่อ กะว่าจะไปตัวเมืองสุพรรณนะ ไม่รู้กี่กิโล เพราะว่าถ้าไปตัวเมืองสุพรรณน่ะ แล้วกลับกรุงเทพอ่ะมันใกล้ ตอนเนี้ย สองคนเราตัดสินใจว่าจะไป กาญจนบุรี แต่ไม่รู้ทางไหน เดี๋ยวขอดูอีกสักทีก่อนมีสัญญาณไหม ไม่มีสัญญาณเลยอุ้ยตายตายตาย โอเคนั้นก็ตาม GPS ไปก่อน ถนนสวยแฮะ โอ้อากาศเย็นอ่ะ เดี๋ยวขึ้นเลยใช่ไหม เดี๋ยว อย่าเพิ่งลบนะ เดี๋ยวเอาของโอ๊ตก่อน
เรามันเรามัน
เอาโอ๊ตก่อน <laughs> เน็ตเพิ่งมาเน็ตเพิ่งมา
โหข้อความมาเด้ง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 เต็มเลย
เดี๋ยวไปกาญจนบุรี เฮ้ยมาเว้ย โอเค อันนี้อ่างเก็บน้ำอะไรนะ
อ่างเก็บน้ำห้วยกับพอย
ห้วยกับพอยอันเนี้ยทำไมผมถึงต้องถามไบกี้บ่อยๆนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ ผมอ่ะอ่านภาษาไทยไม่แตก
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษโอ้ยภาษาอังกฤษนี่แบบสุดยอดอะ ไม่ได้เลย <laughs> ไปเราไปตัวเมืองกาญก่อนเดี๋ยวไปหาปั๊มหาอะไรพักผ่อนก่อน อีกประมาณ73กิโล ชั่วโมงกว่าๆแล้วก็เดี๋ยวจะหาที่พักที่อะไรด้วย พรุ่งนี้คุยกันกับคุณเมียไว้ว่าจะไป
ปิล็อก
ปีล็อกทองผาภูมิ คือ ปิดทริปที่นั่นเลยแล้วก็จะกลับกรุงเทพเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนแผนอะไรกันอีก
แต่ถ้าได้ไปนอนปิล็อกก็จะดีมากเลยนะ
โอ้โห
แต่ไม่ทันนะ
ไม่ทัน เดี๋ยวต้องดูก่อนเพราะถนนมันอันตรายหรือเปล่าตอนกลางคืนเพราะเรามีสปอตไลท์อยู่แต่กลัวถนน มันอันตราย แต่ถ้าไปถึงนู่นก็ประมาณสัก 3-4 ทุ่มเลยปีล็อกอ่ะ
งั้นก็ไม่ต้องไปก็ได้
ก็เดี๋ยวดูที่นั่นก่อน ว่าระยะทางเท่าไหร่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเราไปที่ตัวเมืองก่อนไป โอ้เออวิวดีจริง
อ๋อทำไมคือที่นี่หรอกนะ
ใช่
อ๋อนี่ไงดาวอังคาร
นี่ <laughs> ดาวอังคาร ลานกลางเต็นท์ โอ้สุดยอด
นี่ร้านกางเต็นท์ดาวอังคารเลย
ขอดูหน่อย
แม่
มีคาเฟ่
ก็โอเคนะอาจจะไม่มืดเท่าไหร่เพราะมีไฟมีอะไร
ก็กลางตรงนี้โอเค แต่ถ้ากลางที่อื่นจะไม่มีห้องน้ำแล้ว ครับ
เออเอาไว้เผื่อเราไม่ได้มากางตรงนี้
จุดกลางเต็นท์ดาวอังคารอ่างเก็บน้ำ
ห้วยกระพลอย
ห้วยกับพอยวิวสวย สวยเลย
เดี๋ยวเราต้องมาเนาะ
ต้องมากางเต็นท์ เล่นน้ำได้ด้วย
ไป ไปก็รู้ชอบ
โอ้โหสวยแต่วิวสวยพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแบบหลังภูเขาอะถ่ายรูปสวย ไว้คราวหน้าดีกว่าไป เดี๋ยวเราจะไปถึงการมืดซะก่อน ได้ ตอนนี้เรามาถึงตัวเมืองกาญแล้วนะครับขอเช็คลมยางหน่อยเติม น้ำมันมาแล้ว <laughs> มาถึงประมาณสัก ตอนนี้ 6:40 ต้องเดี๋ยวต้องหาที่พักอีก เดี๋ยวน่าจะหาที่พักที่นี่แหละ
ตอนนี้เราก็ได้ที่พักแล้วนะคะทุกคน เราได้ที่อะไรนะลืม AP Grand Resort นะคะ ห้องละ550ก็โอเคได้อยู่ตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มนิดนิดๆแล้ว แล้วเราก็จะอาบน้ำนอนแล้ว พรุ่งนี้ ไบเกอร์รูก็บอกว่าจะไปต่อที่ปีล็อก เดี๋ยวลองติดตามดูนะคะว่าจะ ถึงกี่โมงได้ออกกี่โมง แต่คืนนี้เหนื่อยมาก ขอลาไปก่อนนะพรุ่งนี้เจอกัน Good night บ๊ายบาย